ติดหม้อเต็มเต็มเลย ไอ้ตุกอายขึ้นอีกเลย
หอม อ้ายน้องตุ๊กจะมาซิมนะถ้าซิมหอมน้องกุ๊กกิ๊ก
ตักมันเดือออกปาก
คนจะนอกปากอ่ะ
บ่แม่นเด้อข้าวฮ้อน
สบายดีแล้วทุกคนสบายดีตอนเช้าวันนี้ก็พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานอีกแล้วเนาะตอนนี้น้องตุ๊กอ่าตื่นนอนมากับกุ๊กกิ๊กตื่นพากันนอนน้ำกันเนาะทุกคนกุ๊กกิ๊กมานอนน้องตุ๊กประมาณได้สามคืนแล้วเนาะ อ่ามานอนได้ดู <laughs> คือว่าคักน้องกิ๊กเนาะ ลาวันนี้ อ่าหลังจากที่น้องตุ๊กไปเอามดแดงมาเนาะน้องตุ๊กก็จะ นี่ทุกคนได้สำนี้อืมเราจะเอามาทำเมนูอะไรดีเชิงมื้อนี้น้องตุ๊กกะ
จะพูดว่า
<laughs> เอาตุ๊กกับไปโรงเรียนเนาะซึ่งไปโรงเรียนแต่เช้าซึ่งมื้อนี้มื้อศุกร์เดี๋ยวขอตัวไปอัดประตูแป๊บนึง
ไข่สี่หน่วย
เราจะมาคั่วไข่ใส่ที่ด้วย
แอ้ว
<laughs> จะ ทำเมนูอันนี้เราจะมาตอกไข่กันเนาะทุกคน มืดออกอีก
ธรรมดา มืดแดแกงแด
ห้าโมงแล้วทุกคน
หกโมงสามสิบสาม
อืมเวลาหกโมงละ
อือห้าโมงกันห้าโมงที่เขาตื่น หมด
วิธีปรุงของน้องตุ๊กนะคะก็ใส่น้ำปลาไปช้อนหนึ่ง
สอนหนึ่ง
ช้อนหนึ่งช้อนหนึ่ง ปกติ
แก้วน้ำปลาแตกซะ
แล้วก็ใส่แป้งนัวไปค่ะ ช้อนหนึ่ง
เยอะจังเอาไว้แม่ไอ้ตุกซ้ำนะ ว่าหมดเลย เฮ้ยหนาวเว้ย
เพื่อมันไข่มดแดงเด้แล้วเราก็ตีมันเนาะ
ตีมัน
ตีให้มันแตก เขาตุกมักทอดไข่
ถ้ามักกินต้มไข่แบบบ่สุกแล้วขนอใส่ให้นะ
แล้วตรงนี้พร้อม เดี๋ยวเรามาซอกหัวกระเทียมแป๊บนึง
เป็นตาแซ่บเนาะมันบ่สุกก็ได้
อ๋อ
โอ้ยชะมด
ใช่แล้ว
เงินค่อยกับมืดเด้อ
โอ้เห็นอยู่หัวหนึ่ง อ่าเท่านี้
เอ๊ะ
<laughs>
หัวใหญ่ก็ไม่พอบุญ
จะที่ไปซื้อเหรอ
เอ้ย
อ่ะสักนี่แหละสิว่าอะไรสักนี่แหละยากแล้วฟ้าไปทุกคนนะเพราะต้องไปโรงเรียนแน่
เฮ็ดเวียกหาแล้วมาละ
อืมหนักยังเกลือใกล้กับปั้นเครื่อง
ป้าสิทันอยู่มื้อนี้
ทันนี้ ไม่ได้ตากหรอกว่าสิปั้นแล้วป้าให้แม่อันนั้น
ส่ง บ่แม่เจ้าก็สิทันอยู่บ่
ป้าให้แม่ตาก แล้วที่ซักเสื้อในเหียนก่อน โอเคทุกคนเดี๋ยวตุ๊กไปเอามาข้างก่อน
โอ้ยเฮ็ดแต่เช้าเลย <laughs> เฮ็ดแต่ดึกพุ่น
มาตึม
โอ้ย โอ้ขัดจิกเลย
เอาน้ำมันใส่ ละบ่ดึง
ใส่อีกบ่
อืม เออ
ฮิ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 มาแล้ว ป้ายตุก มันสิบ่ไหม้ว่ะ
ไม่ยัง บอบอไม่ดอกใส่ใกล้ดู
ไอ้ตุกแล้วว่าสิบ่เป็นคืออยู่หาตอนนั้นน่ะ
บ่ อ่ะแล้วปลาให้น้ำมันร้อนพูด นี่ทุกคนเอาหมดแดงใส่ลงไป
เออมันถึกน้ำ เนาะ
อืม ถ้าถามว่าน้องตุ๊กเคยเฮ็ดจากเทื่อเทื่อนี้ครั้งแรกเนาะทุกคน <laughs> กุ๊กกิ๊กจะกินได้บ่ โอ้
น้ำมันแตก โอ้อันนี้นะ
ยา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  ไม่ทำเป็นแต่แซ่บเว้ย
มีเต้นน้ำ
น้ำมัน
ซื้อเฟอร์มานำอ่ะซื้อรอนมานำ
บอบอสุดจะใส่
อืมใครไปถือเองก็เป็น
ใครเป็นตลอด
ต่อซะอย่างน้อยมันน่ะสิให้
แม่ขั้วโดนบ่แม่ แม่ขั้วโดนบ่ นี่ทุกคนแล้ววันนี้เราก็จะเอาไข่ลงเนาะ ไข่ที่เราปรุงไว้ที่แฮมห้อยแล้วเราก็จะเอาลงไป ติดหม้อ
<laughs> ไข่ติดหม้อ
ได้กินแล้วค่ะ
หนาว เจ้าบ่หนาวว่ะเสื้อบาง
กินนะ ก็บ่หนาวก็มันนานละ
มันชินเคย
โอ้ยอยากนอนอยู่
แบบเตาสิลุหั่นน่ะอยากนอนให้อยากนอนว่ะ
ปิดหม้อให้เนาะ
ว้าติดหัวลอยแท้ติดหัวเต็มเต็มเลยโอ้มันจะแซ่บแท้
เซฟไข่มดแดง
อืมเป็นตาแซ่บไข่มดแดงแท้ มื้อหน้าไปเลาะซอกอยู่ป่าเนาะ
อยู่หน้าพุ่นนะ
อืมมีก่อข้อยกับแม่ก็ยังว่าสิไปซอก
แล้วก็เศษเก๊กอันนี้ยักษ์ยักษ์ยักษ์เปอร์เซ็นต์
ฮะ เกา ว่าจึงแห้งโพดเจ้าเอาน้ำมันมาทอกซะอีกแม่
บ่
สุกแล้วว่าหั่น
เพราะว่านี่มันก็ตั้งแต่อย่างซี่ก่อ
กินน้ำมันหลายเนาะ
เอาร่อนซะไม่เห็นเนาะ
อืม
ร่อนก็ต้องได้ลวกก่อนบ่ซั้นมันก็แข็ง
ได้แช่น้ำ
เออมันต้องแช่น้ำถ้าเราบ่แช่แล้วทอดไปหั้นเลยแล้วกรอบกรอบอือหือ อือหือ น่ากินมาก ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ตุ๊กกิ๊กเป็นคนชิมครั้งแรก ถ้าน้องตุ๊กเฮ็ดกินอันใดบ่เป็นน้องตุ๊กอะจะถามแม่เนาะว่าเออแม่กินเป็นบ่สินะ เออแม่กินบ่
แม่ให้กินเป็นบ่
<laughs> แม่บ่เคยบ่ แล้วเราจะปรุง
บาสิปรุงแล้วบ่ได้กินซะ
เชฟกระทะเหล็ก
เออ เชฟกระทะเหล็ก
หาจานใส่ก่อน
ไอ้ตุ๊กบอกว่าเชฟกระทะเหล็กไฟไหม้หม้อ
นี่ทุกคน
ว้า ฮู้เจ้าก็บ่ได้ชิมเลยวันนี้เออหอมปอมเลยหอมบัวเด้
บ่บ่ เพิ่นสิซิมก่อน บ่ซื้อก็ได้เด้อเอ้ยบ่มัก
ยงยง เฮ้ยกินแล้วว่านี่นายตุก
อืม
เขาอยากกินข้าวแล้วก็ กินแล้วแล้วก็ไปนุ่งเครื่องแล้วก็ไปโรงเรียนเลย
ไปทุกคน
ต้องขอตังค์กับแม่ก่อน <laughs> ได้ปล่อย
ทุกคนเดี๋ยวยังตุ๊กกับน้องกิ๊กสิเอาไปสิบเบิ่งเนาะว่ารสชาติมันจะเป็นอะไรนี่
อืมไอ้ตุกอายขึ้นอีกเอ้ย
หอม น้องตุ๊กจะมาซิมนะคะซิมหอมน้องกุ๊กกิ๊กแล้วทุกคนไปเดี๋ยวไปเจอกันตอนกินเลยนี่ค่ะทุกคนเราก็จะมากินแล้วนะคะ ซึ่งเอาน้ำให้คนละจอกเนาะเพราะว่า
ยานแข็ง
<coughs> ยาเค้นเดี๋ยวทำมาซิมกันเลย อากาศกะเออพอดีเป็นยู่แล้วทุกคนเนาะ
เป็นอยู่
เป็นชื่อแบบเออยู่ใดนะ ซิมเบอร์กัน เมื่อเราจะกินข้าวแล้วเราก็จะ
ป้า
อ่าล้างหน้าไปโรงเรียนเอาหมดกระยาตัว
หมด หอมออกมากินใจหมดมันส้ม
หอนที่สุดเลย
มันอยู่ตาเลย
<laughs> ใช่ป่ะ
แซ่บเลยมันมัน
อืม
ไข่ได้ไข่ได้
แกงไข่อะ แกงไข่อะ ปลา
บากอืม
อืม
กับส้มพอดี
นี่คือไข่มดแดง อืม เสียงอ๋อนี่มันเสียงอันอยู่วัดนะทุกคนเนาะ
พอสิ บอกว่า อย่าบอกเปิดครับนี่ เนาะ เดี๋ยว
ตัวหมอ
โอ้ส้ม
ต้มจืด
อืม น้ำล้น
ขออนุญาตเปลี่ยนน้ำแป๊บ
<coughs> อ้อแซ่บ กินได้ไอตุก จุกจะอืม ก็ส้ม <laughs> คือผสมเพื่อเดี๋ยวนะส้มส้มอ่ะ
จ้ามาแล้ว กินต่อ
เจ้าไปของห้าก็ได้กินคำเดียว กินบ่ทัน
ว่ะ
<laughs>
ของอ่ะ
ตักมันเดือออกมา
คนจะนอกปากอ่ะ
บ่แม่นเด้อข้าวฮ้อน อืม
อืม แซ่บเนาะ แบ่งแบ่งเอาไปเพิ่มบอดี้นะ
อืมแม่นอายบ่มีอันกิน
อืม อืมชอบเพิ่ม
หนาวเนาะ
ธรรมดา
จัก มันมีฝุ่นจักแล้วเหรอ
อือหือ มันจะก็คนกินข้าวกันไปจึงมาห้อง
เราสิอิ่มละ
มากกับเฮาควรเดียวอยู่ กินข้าวพอ เขาต้องกินก่อนเพราะว่าเขาไปโรงเรียนเนาะ
ไอ้ตาลเนี่ย
เนี่ยตาจะนอนพอตื่น
อืมไอ้ตาลบ่ไปติเนาะ
อืมนอนนอนพอตื่นนะอาจารย์
มันบ่ตักบาตรเลย
อืมคนมดแดง
คำเล็กๆ
อืม
แซ่บ อืม อืม
อืมชอบ
อืม
ก็เป็นเริ่มออกแล้วทุกคน เนาะจังโมงอ่ะ
หกโมงห้าสิบสี่แล้ว
หึ
หกโมงห้าสิบสี่ละ ล้างได้ละ เจ้ายังผ่านให้เดินอ่ะ หาล้างนาละ มันพุ่งละ อ่านุ่งเครื่อง
ผมมันบ่ยากหรอกจิบ
ฮะ
ผมมันบ่ยากหาจุกจุกจุกออกแล้ว
พูดเหรอจุบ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 
ผู้ชายไม่มีผม
มักสุดเนาะ
อืม
สิมน้ำไอ้ตุ๊กเย็นนะเธอดู
เขินเนาะ
สมซิมแท้ๆ
<laughs> กินนิดเดียว
นานพากันล้างอยู่บนกินข้าว
ยัง
เอาล้างล่ะแม่
จุ้งอันคณะน่าจะจุ้งไว้
ค่ะกินบ่หมดดอก
เฮ้ยบอกอายก็มาเฮ้ยอายแด้
เจาะคือล้างจากหน่วยเจาะ
อันนั้นหน่วยเดียวตวน อุบอาหาร
ล้างแต่ด้วยเดียวฮะ
<laughs>
เอารักกินอมติน
กินให้บอกเลยกิน
มานะ
แม่ก็กินน้ำน้อยนึง
บนน้อยแล้ว <laughs> ไปเติม
อืมชอบทุกคน นี่เอาทุกคนไปน้องตุ๊กกับน้องกุ๊กกิ๊กกับซี่พากันเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วเนาะเพราะว่าฮอดอ่า
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงแล้วแล้ววันนี้
หนึ่งนาที
<laughs> มีดื้อกันทีอีกแล้วยังตุ๊กกับน้องกิ๊กก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะซึ่งเฮากานำมดส้มมาเฮ็ดกินแล้วไปเทียมฮอยแซ่บบ่กุ๊กกิ๊ก
แซ่บ
แซ่บหลายเนาะตอนนี้กินก็เหลือเนาะเออกินก็เหลือซะอ่ากินเหลือหลายเติมเนาะซึ่งน้องตุ๊กก็เอาไว้ให้น้อง
อ่า เจ้านี่ก็ว่าผิดทาง
<laughs> ไอ้ตุ๊กกับกิ๊กก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวจะไปโรงเรียนแล้วเดี๋ยวสิบ่ทัน โอ้ยเป็นหวัด ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กน้องกิ๊กคลิปต่อไปเลยเด้อ บ๊ายบาย